แอมเล็กเครื่องนี้แฟลชไดรฟ์ไม่เล่นนะครับ ใช้ระบบไฟข้างนอก สิบสอง โวลต์ ผู้ใช้นอนนานะครับ แฟลชไดรฟ์ไม่เล่นนะเพื่อน เดี๋ยวลองก่อนนะครับ
Power on. Audio input.
ไม่มีไฟเลยนะครับ ปกติแล้วแฟลชไดรฟ์ตัวนี้มันตูดแดงนะครับ แกะออกมาครับ เดี๋ยวลองเขี่ยดูนะ ตรงขาเขาหลุดเขาหลวมหรือไม่นะครับเพื่อนๆ นี่เนาะ สายมิเตอร์นี่แหละบีบๆดูหน่อย โอ้ยไม่เห็นได้ผลเลยครับ แบบนี้ต้องวัดไฟแล้วเหรอครับ แรงวงจรขาดนะครับ ถ้าตัวนี้มีไฟก็จะเล่นได้เลยนะ นะครับ แรงวงจรมันขาดมันแตก มันต้องบัดกรีแถวนี้ใหม่นะครับ อ่ะลองบัดกรีดูนะครับ บัดกรีแล้ว
Music.
เคยได้ไปได้เมียอยู่บ้านโนนอยู่บ่
ของน้องผู้นั้นคง
มันก็ดังดีด้วยนะ โอ้วอลลุ่มเป็นแบบพลาสติกบ่เนี่ย กรอบมัน <laughs> คือคักแต่ว่า ดังแล้วเนาะ อ้าว ครับติดกาวแล้วนะ ติดกาวไว้ด้วยนะครับ เพื่อความแน่นนะ บัดกรีเสริมเติมเข้าไปแล้วก็ติดกาวเข้าไปนะครับ
พี่น้องคือที่นี่นั่นไปนะขาปีปีอย่างคนทงไม่เอาทงเร็วก็ยายไม่เอาทงเร็วก็ยายมาลำมาที่ห่างนา
ใช้งานได้นะครับ ไอซีขยายมันอยู่ที่บอร์ดนี้เลยนะครับเพื่อน ตัวนี้คือบอร์ดจ่ายไฟนะครับ
เซินกลับเป็นเด้อที่ได้ห่างวางปล่อยนั่นปาน
ดังดีอยู่นะเนี่ย
เงินบ่มีดอกพ่อแดงเงินบ่มีดอกพ่อแดงสิแต่งเอาดอกมาสอน
เป็นตัวนี้หลุดนะครับ เรียบร้อยนะครับ บัดกรีแล้วก็ติดกาวเรียบร้อยแล้ว
ใส่ใจตอนนี้คำนั้นหมุนได้กำลังช่วยโซ่บ่ซอยกำลังช่วยแล้วคันเงินได้หากบ่มี
เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้สมพอดีนั้นลงไว้ย่อขอนไว้นี่ก่อน